ยิ่งกลับไปมองปัญหาว่ามีเกษตรกรหลายคนเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สินอะไรเงี้ยทั้งที่เขาทำมาทั้งชีวิตเลยนะบางคนนี่เป็นชาวนามาตั้งแต่แบบสมัยแบบบรรพบุรุษต่อเนื่องกันมาจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นหนี้อยู่นะไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้อะไรเงี้ยเราก็เลยเลยแบบ เฮ้ยแม่งไม่ไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดจริงๆนี่หว่า มันไม่ได้ง่ายละแต่มันอาจจะมีขั้นตอนรายการผิดพลาดสักอย่างนึงก็เลยเข้าไปศึกษาตกลงความเป็นมาเป็นไปยังไงแล้วในเครือข่ายเนี่ย เขาจะสอนให้เราทำอะไรบ้าง อืมเลยลองลองลองกลับไปดูว่าเกษตรคืออะไร ชื่อภิญโญนะครับโสภณทวีทรัพย์ครับพึ่งตนรุ่นที่หนึ่งนะครับบ้านทุ่งส่งครับ เคยเป็นพนักงานบริษัทครับก็เรียนจบช่างอิเล็กทรอนิกส์ปวสครับเทคโนโลยีสยามแต่ก็ไม่ได้ทำงานตรงสายมากนักแล้วก็เคยมาค้าขายทั่วไปร้อยแปดจนมาเป็นพนักงานประจำได้ประมาณสิบปีได้เคยมีคำถามในบริษัทว่าแต่ละคนเกษียณไปจะทำอะไรบางคนก็อยากจะไปทำธุรกิจอะไรเงี้ยแต่ตัวเราไม่ไม่ชอบทำธุรกิจแล้วก็ไม่ชอบทำงานประจำไม่ชอบค้าขาย ก็เลยอยาก เลยมองหาแหละว่ามันมีจุดไหนที่เราสามารถอันนี้ได้บ้างมองไปมองมาก็เกษตรนี่มันน่าจะลงตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ช่วงโควิด ไปอยู่ที่เขาใหญ่เล่น Facebook ถ่ายไปเรื่อยๆก็เจอโฆษณาก็เห็นว่ามีการสอนแบบไม่ใช่ออนไลน์ให้เข้าไปเรียนรู้เลยก็เลยลองสมัครเข้าไปดูครับแต่พอเข้ามาอบรมเราก็ได้ขยายความคิดว่าโอเคในเครือข่ายมันมีบันไดแบ่งออกเป็นเก้าขั้นนะแต่ละขั้นมันมีระดับของมันอยู่อย่างเงี้ยเราก็ต้องมาแก้ปัญหาทีละขั้นเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างก้าวแรกมันคือบันไดขั้นแรกคือพอกินนะเราก็ดูว่าทำยังไงมันถึงจะพอกินพอกินมันจะอยู่ในจุดไหนบ้างนะตั้งเอาโจทย์นี้เป็นตัวตั้งก่อนแล้วค่อยๆแก้ปัญหาค่อยๆแก้ตามพฤติกรรมแล้วเราอาจจะไม่ใช่คนขยันจัดไม่ใช่คนทำงานหนักได้อะไรเงี้ยค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆกว่าจะมาเป็นเราในสี่สิบปีนี้มันก็ไม่ง่ายนะจะเอาความสี่สิบเนี่ยเปลี่ยนไปอีกเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆไปคิดซะว่าเหมือนเราเกิดใหม่ในวัยสี่สิบ เราเป็นคนไม่เคยทำเกษตรแล้วก็ไม่มั่นใจด้วยถึงจะไปอบรมอะไรต่างๆนานามาแล้วก็ตามพอไปสิบวันบ้านครูนะครูก็ถามว่าชื่อสวนอะไรตัวเราก็ตอบได้เลยว่าแม่งสวนมันคือต้องรอดอ่ะคนมันมีแค่สองสถานะเองสิ่งมีชีวิตอ่ะไม่รอดก็ตายมันต้องรอดอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีทางเลือกอะไรแล้วเราหลังหลังเราชนฝาแล้วเรามีอยู่แค่นี้ละคือมันก็ใช้ ปัจจัยที่เก็บสะสมไว้เอามาใช้จ่ายเนี่ยมันมันดีขึ้นเรื่อยๆจากสวนร้อนร้อนร้อนๆก็ยังมีมุมได้หลบลมบ้างจากไม่มีอะไรเลยก็บางมื้อก็ได้กินนะถ้าไม่เรื่องมากผมว่ามีได้กินทุกมื้อนะผักชายาเนี่ยมีกินทุกมื้อต้มจืดผัดมีกินกันจนเบื่อแคเนี่ยกินจนลูกชายแบบเกลียดแคมากเลยก็พยายามจะสะสมเพราะเป็นคนเคยแต่ซื้อกินอย่างเดียวไม่เคยทำกินพอมาอย่างนี้มันต้องทำกินบ้างเราก็ยังรู้ว่าเราต้องปลูกอะไรบ้าง สำหรับผมคิดว่ายังไม่รอดมันต้องสมบูรณ์กว่านี้มันต้องขยันกว่านี้ มันต้องเอาใจใส่กว่านี้มันต้องมีความรู้มากกว่านี้ มันต้องพยายามกว่านี้มันต้องหนีตายมากกว่านี้สำหรับผมคิดว่าผมเป็นคนขี้เกียจไม่ค่อยพยายามมากนะแต่ดีขึ้นเรื่อยๆลงสวนทุกวันอาจารย์ผู้ใหญ่สมศักดิ์ก็บอกคิดไม่ออกปลูกต้นไม้วันละต้นก็ยังดีอ่ะอย่างน้อยพริกเม็ดหนึ่งได้หยอดใส่ใส่หลุมเพาะใส่ถุงเพาะ เยอะเลยก็อย่างแรกคือแม่จากปกติเราเคยให้เงินแม่ทุกเดือนเนี่ยนะแม่ก็จะถามเลยว่าแล้วเราจะทำอะไรกินต่อไปอะไรเงี้ยแรกๆเราด้วยความเขาเรียกอะไรไฟแรงเหรอเราก็บอก เฮ้ยน่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไปได้เองแหละเราก็จะไม่ไม่ฟังเสียงอะไรจนแม่ถามบ่อยขึ้นอาจจะแม่มองเห็นอนาคตด้วยด้วยเราเป็นคนนิสัยแบบนี้อาจจะขี้เกียจไม่เคยทำงานหนัก จะคิดว่าเราอาจจะไปไม่รอดกับวิถีนี้สำคัญที่สุดมนุษย์ไม่ว่าจะรวยจะจนยังไงทุกคนแม่งมีเวลาเท่ากันเราอยากจะใช้เวลาอยู่กับแม่อยู่กับลูกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่มีอาชีพไหนเหมาะกับเหมาะตอบโจทย์ตรงนี้ได้แล้วที่เราจะได้อยู่บ้านทุกวันได้ดูแล ที่ศูนย์พัฒนาดูหรูหรามากเลยทุกอย่างแบบ ไม่เหมือนเป็นรีสอร์ทอะไรเงี้ยแล้วอาหารอร่อยมากบางครั้งเราเข้าเรียนวิชาเดียวกันนี่แหละครั้งแรกกับครั้งที่สองไม่เหมือนกันนะความรู้ที่เราเก็บเกี่ยวได้ก็มากขึ้นนี่แหละสำคัญที่สุดในโครงการพึ่งตนรู้สึกว่าได้เพื่อนพร้อมที่จะรับฟังเราอะไรหลายอย่างพอสิบวันเนี่ยยิ่งได้เพื่อนกลมเกลียวมากขึ้นพอไปถึงบ้านทุ่งสงก็แบบวุ่นวายมันมีแต่งานแบบงานเหนื่อยคิดว่าสิบวันเนี่ยเราอาจจะได้แปรรูปอะไรแล้วแต่ต่างๆนานาสุดท้ายแล้วเราเหมือนมันว่าเราได้ทำได้ลงแปลงบ่อยอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดแต่เราได้มากกว่าที่เราคิดนะเราก็กลับมาคิดว่ากลับมาเนี่ยเรื่องใช้แรงเนี่ยเรื่องความอดทนเนี่ยเรื่องความพยายามนี่แหละ ที่เราขาดเราก็ต้องเติมมันนี่แหละก็ถือว่าเราได้ตรงนี้ไปเราได้รู้ว่าเหนื่อยนอนเดี๋ยวก็ทำให้เต็มที่ทุกวันด้วยกันอะไรเงี้ยสิ่งที่ได้มาคือความพยายามกับความอดทนที่เรากลับมาฝึกตัวเองทุกวันเลยนะเวลาเราทำอะไรหนักๆเนี่ยสมองเราไม่จะสั่งเลยว่าเลิกเหอะเลิกเหอะเลิกเหอะอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็แค่คิดถึงโอ้ยแม่งตอนเราอยู่บ้านทุ่งสงแม่งฝืนนิดนิดนึง แล้วก็บังคับร่างกายไปแหละว่ากูเป็นนายมึงอ่ะแล้วก็จะมีวันหนึ่งลุงดาบพาพาไปเที่ยวคีรีวงศ์มั้ง แกก็จะสอนเรื่องพืชต่างๆวิธีการเทสพืชอะไรอย่างเงี้ย ว่าพืชไหนกินได้ทดสอบยังไง ดมก่อนแล้วลองสัมผัสกับผิวหนังดูอะไรแบบนี้ฮะแต่ที่ที่ประทับใจก็คือความมีเมตตาเนี่ยของแกเป็นห่วงเป็นห่วงพวกเราอีกอย่างหนึ่งก็คือครูเบิร์ตที่คอยถอดบทเรียนทุกๆวันว่าไม่ว่าจะกิจกรรมอะไรที่เราทำมาจะให้เรามาถอดบทเรียนหาความรู้ว่าวันนี้เราได้ความรู้อะไร ได้อะไรกลับไปบ้างอะไรเงี้ย ที่ครูบาอาจารย์สอนมาก็ที่ว่าอย่าลืมก็คือหาอะไรมาห่มดินแล้วก็เรื่องการทำปุ๋ยที่ว่าตอกย้ำทำปุ๋ยใช้เอง อะไรอย่างเงี้ย สำหรับตัวเราเองอ่ะมันก็คืออะไรที่ทำได้เราต้องทำแหละน้ำดื่มอาหาร ของใช้ของอะไรอย่างเงี้ยปกติเราซื้อน้ำขวดอันนี้เราก็ไม่กินน้ำขวดละอาจจะเป็นน้ำกรองแล้วผ่านการต้มอีกสักทีนึงสบู่อะไรก็ก็ทำเองยาสระผมก็ทำเองอย่างนี้ที่ไม่เป็นขี้ข้าของเลยตอนนี้คือปลดจากความเป็นทาสคือพริกขี้หนูผักชยาตะไคร้ข่านี่ไม่ต้องควักกระเป๋าจะไม่รู้จักการซื้อของพวกนี้แล้วขนาดไม่ตั้งใจปลูกมันยังขนาดนี้เลยถ้าเราตั้งใจปลูกและจัดสรรมันจริงๆจังๆเนี่ย ยังไงมันก็เหลือกินอ่ะ ถ้าเรามีอาหารแล้วเราเราน่าจะมียาอยู่อยู่อยู่ในพื้นที่เราด้วยนะเราก็ต้องรู้จักว่าต้นไม้ตัวไหนแบบ มีมีประโยชน์อะไรบ้างก็เลยตัดสินใจไปเรียนแพทย์แผนไทยเพื่อเรียนรู้ต้นไม้ก็เรียนเภสัชพืชวัตถุมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างใช้ยังไงพอเราไปเรียนแล้วเราเข้าใจว่าพืชทุกชนิดมีสรรพคุณมีดีหมดแหละแต่อยู่ที่เราให้เลือกใช้ ก็เลยรู้ว่าอ๋อถ้าเราเรียนรู้ตรงเนี้ย เราก็ได้ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวแล้วมันเป็นความรู้ด้วยแหละก็เลยยิ่งมาถอดบทเรียนเนี่ยว่าในแกงแต่ละอย่างมันประกอบด้วยพืชอะไรบ้างสัดส่วนเป็นยังไง รสชาติออกไปทางไหนแล้วมันจะไปช่วยเรื่องอะไรบ้างที่จริงแล้วอาหารมันเป็นยานะคิดว่าถ้าเราเอามาทำเป็นวิถีชีวิตของเราเนี่ยเดี๋ยวลูกก็ซึมซับไปได้เองคิดเป็นเหมือนตอนเราเด็กๆว่าเวลายายทำอาหารเนี่ยเราต้องเข้าไปช่วยเราได้เรียนรู้แต่เด็กสมัยนี้ไม่รู้หรอกแต่เรากำลังย้อนกลับไปทำเหมือนแบบเดิมแหละก็เรียนรู้ไปด้วยกันกับลูกบางอย่างแล้วก็ไม่รู้เปิด YouTube เอาเปิด Google เอาเรียนรู้ไปด้วยกันบอกลูกเสมอว่าพ่อไม่ไม่ได้ดีที่สุดหรอก ไม่ได้ถูกต้องที่สุดด้วย แต่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน เราจะแก้ไขไปด้วยกัน ก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าไม่มีพึ่งตนเนี่ยไม่รู้ชีวิตตอนนี้จะไปทางไหนเลยนะคงแบบเคว้งอ่ะที่นี่นอกจากห้าวันแล้วมีสิบวันที่แน่นมาก ทำให้เรามีกลุ่มแน่นมากแล้วก็ ที่พึ่งที่มีก็ยังมีกิจกรรมพิเศษต่อเนื่องมาเรื่อยๆเช่น เกี่ยวกับงานช่าง เข้าด้ามจอบด้ามอะไรที่มีปัญหากันว่า เวลาจอบเสียอะไรเสียเนี่ยก็ต้องไปซื้อกันใหม่อันนี้ก็มีฝึกสอนให้ มีหัดทำเก้าอี้เนี่ยมาทำได้เก้าอี้ตัวนี้ตัวนี้ขอแค่เปลี่ยนทัศนคติได้ แล้วก็ลองเข้ามาดูมันจะเป็นยังไงเพราะแต่ละคนมันมี บริบทไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะ เอาไปประกอบกับชีวิตประจำวันแต่เราเรามีโจทย์เรามี เรามีโจทย์อยู่อะเรามีตัวแปรอยู่เท่านี้เราจะทำยังไงกับตัวแปรที่เรามีเท่านี้ แต่ความรู้ตรงนั้นมามันตอบโจทย์ได้หลายๆอย่างแต่สำหรับเราคือต้องใช้เวลาในการปรับปรุงตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตอย่างหนักมากๆ พอกลับไปมองแล้วมันเหมือนว่าบรรพบุรุษเราท่านทำมาดีแล้วเราเปลี่ยนไปตามไปตามกระแสสังคมจนจนลืมวิถีเดิมพอเรากลับมาวิถีเดิมรู้สึกว่ามันมันสุขแล้วก็สงบคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่เราเราควรเราควรจะกลับมาแต่อาจจะปรับให้เข้ากับโลกใบนี้ตามจริตของแต่ละคนเท่านั้นเอง เรามองแล้วว่าเรามามาทางวิถีแบบเนี้ย มันเหมือนเราผ่านชีวิตมาเยอะมากเลยนะในโลกใบนี้ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นด้วยซ้ำไปด้วยประสบการณ์แปลกๆแล้วเราก็รู้ว่าโลกมันเป็นยังไงแน่ๆเป้าหมายสุดท้ายของที่วันนี้ก็ก็แบบ อยากจะเป็นศูนย์รวมของครอบครัวนี่แหละ ตอบโจทย์บันไดสี่ขั้นให้ได้พอกินพออยู่พอใสแล้วก็มีความร่มเย็นอยู่ในพื้นที่คิดว่าเดี๋ยวมันจะพาเราไปตามขั้นตอนเองว่ามันจะเป็นเป็นยังไง ถ้ามันเหลือกว่านั้นอาจจะ เป็นที่พึ่งของในชุมชนก็ได้เพราะแถบๆนี้ก็มีแต่หมู่บ้านจัดสรรทั้งนั้น เป็นเหมือนที่ยึดเหนี่ยวตอนที่เรากำลังเคว้งคว้างอย่างมากๆเลยนะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแบบจากหน้ามือไปหลังมือไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นอาจจะมองว่าดีขึ้นหรือร้ายลงแต่สำหรับเราถือว่าชีวิตเรากลับมาเป็นปกติสุขอย่างมากเลยนะทั้งครอบครัว แล้วก็มันเป็นโครงการที่ดีมากที่พึ่งที่นี้มีความเมตตากับผู้อบรมอย่างมากๆเลยทุกอย่างแล้วก็เพื่อนๆก็ให้ความรักความอุ่นดีอ่ะไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะมันเหมือนยิ่งกว่าพี่น้องในสายเลือดอีกนะอาจจะเจอกันแค่ไม่กี่วันแต่เราเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่มีความเมตตาให้เราเสมอมาไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรโทรไปปรึกษาโทรไปสอบถามได้รับคำตอบอย่างดีเสมอมาเลย
หนึ่งสองสาม